สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดงานแสดงศักยภาพโรงเรียนเอกชน ดัน Soft Power หลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและอาชีพในยุคปัจจุบัน ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำ นายชาตรีม่วงสว่าง ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานเปิดงาน การแสดงศักยภาพของโรงเรียนเอกชนเพื่อขับเคลื่อน Soft Power จากเชียงใหม่พลเมืองโลก เพื่อสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในการพัฒนาการศึกษาให้ทันสมัย และตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของโลก โดยงานนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและอาชีพในบัดเดี๋ยวนี้ โดยกระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นว่าการศึกษาเป็นฐานรากสำคัญในการขับเคลื่อน Soft Power ซึ่งการจัดงานดังกล่าวนี้ต้องถือว่าเป็นจุดรวมพลัง รวมใจไทยเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะมุ่งเป้าเพื่อประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมระดับโลกในหลายมิติ บ่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การแพทย์ อาหาร การบิน ยานยนต์แห่งอนาคต เทคโนโลยีและการเงิน นโยบายดังกล่าวเน้นการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นหลากหลาย และเชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมกับสร้างโอกาสในการเรียนรู้ทางด้านวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้เริ่มริเริ่มโครงการพัฒนาระบบการสะสมหน่วยการเรียน การเทียบโอนทางการศึกษา และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นการตอบรับยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายรัฐบาล โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนนอกระบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี